สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มา สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองช้าๆห้าหกเจ็ดแปดหยุดหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มา สองสามผิดผิดแล้วนะเริ่มเอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่ อ่ะเวลามาเอาช้าๆเลยมา ให้ครบ8 วินะลูกไม่ใช่4 วินะ อันแรกก็เหมือนกัน8 วิ เต็มตัว รอบนี้ตัวมีนะ เป่าลงค่ะ สามสี่หนึ่งสองไม่ไม่เริ่มแต่แรกเลย
อ๋อเป่าลมก่อน
สามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุด